ชุมชนมุสลิมนูรุลฮูดาหนองแบนอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่เป็นอีกหนึ่งชุมชนที่มีอายุยาวนานกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีเป็นชุมชนที่มีการอยู่ร่วมระหว่างศาสนาอย่างสมานฉันท์ดุจดังพี่น้องเนื่องจากส่วนใหญ่สืบผ่านสายสัมพันธ์ด้วยการแต่งงาน ชุมชนแห่งนี้ถึงแม้จะเป็นชุมชนเล็กๆแต่ก็สามารถผลิตบุคลากรด้านศาสนาอย่างต่อเนื่อง วันนี้ทางชุมชนมุสลิมแห่งนี้เปิดการเรียนการสอนด้านศาสนาชื่อโรงเรียนนูรุลฮูดาหนองแบน
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์บินิอ์มะติฮิตะติมุศศอลิฮาตอัลฮัมดุลิลลาห์อะลากุลิฮาน ผมอับดุลเราะห์มานพงษ์มณีนะครับอิหม่ามมัสยิดนูรุลฮูดาหนองแบนนะครับในอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ เป็นอิหม่ามมัสยิดนูรุลฮูดามาตั้งปีตั้งแต่ปีสี่หกนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ ทางมัสยิดมีโครงการนะครับสร้างอาคารเรียนนะครับแล้วก็ ทางผมเนี่ยแล้วก็มีเพื่อนอีกหลายๆคนนะครับที่เรามีโอกาสได้ไปเรียนศึกษาศาสนานะครับที่เมืองมัดีนะห์นะครับประเทศซาอุดิอาระเบีย นะครับแล้วก็จบมากันหลายคนนะครับเรามานั่งคุยกันนะครับ ในการที่ว่าพวกเราเนี่ยเป็นห่วงเป็นใยบุตรหลานมุสลิมซึ่ง มีความด้อยในเรื่องของศาสนานะครับแล้วก็ ขาดที่เรียนที่ศึกษา นะครับบางคนต้องเดินทางไกลนะครับต้องไปเรียนกรุงเทพไปเรียนต่างจังหวัดนะครับบางคนก็ ไปเรียนสามัญนะครับแล้วก็ขาดความรู้ในเรื่องของศาสนาบางคนก็ ก็มีบางคนนะครับที่พอไปทางสามัญแล้วนะก็ก็ลืมในเรื่องของศาสนาไปนะครับดังนั้น เราเนี่ยมีความเป็นห่วงในบุตรหลานของเราอยากให้บุตรหลานของเราเนี่ยได้เข้าใจศาสนานะครับได้ปฏิบัติศาสนา นะครับดังนั้นเราก็ มารวมกันนะครับบรรดาอาจารย์ที่จบการศึกษามาโดยเฉพาะอย่างยิ่งจบจากเมืองมะดีนะห์นะครับประเทศซาอุดิอาระเบียจากมหาวิทยาลัยจามีอะห์อิสลามียะห์นะครับก็มีผมอับดุลเราะห์มานพงษ์มณีนะครับมีอาจารย์ดาวุฒิยันมีอาจารย์อินยาสวารีอาจารย์ยูนุสวารีนะครับและก็ยังมีอาจารย์อิหม่ามอับดุลกะรีมอิหม่ามดารุดารุนบิรนะครับจบจบการศึกษาจากประเทศคูเวตนะครับแล้วก็มีอาจารย์อีกหลายๆท่านนะครับที่ได้มาร่วมกันสอนในโรงเรียนแห่งนี้เราได้ทำการเปิดนะครับทำการเรียนการสอนมาได้สี่ปีแล้วนะครับปีนี้เป็นปีที่สี่ นะครับเรายังขาดในเรื่องของทุนทรัพย์ในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆและเราก็ยัง ไม่มีอาคารเรียนนะครับดังนั้นเราก็ไม่สามารถที่จะรับนักเรียนได้จำนวนมากนะครับดังนั้นตอนนี้เราก็อยากจะมีอาคารเรียนนะครับอยากจะมีผู้สนับสนุนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆดังนั้นขอขอเรียนเชิญพี่น้องมุสลิมนะครับ ให้มามีส่วนร่วมในตรงนี้นะครับตามคำสั่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือว่าตามคำกล่าวของท่านนบีที่ท่านนบีได้บอกเอาไว้นะครับว่าคอยรุกุมมันตะอัลละมันกุรอานวะอัลละมะฮูคนที่ดีที่สุดคนที่ประเสริฐที่สุดก็คือคนที่เรียนอัลกุรอานและก็สอนอัลกุรอานนะครับเชคเชคอุซัยมีนนะครับรอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านได้บอกเอาไว้นะครับหะดีษบทนี้เนี่ยไม่ได้เฉพาะเพียงแค่คนเรียนคนสอนอัลกุรอานเท่านั้นแต่รวมไปถึงคนที่สนับสนุนส่งเสริมนะครับคนที่สร้างโรงเรียนสร้างอาคารเรียนคนที่ ให้เงินเดือนครูนะครับให้ค่าใช้จ่ายต่างๆของโรงเรียนศาสนานะครับแล้วก็ จนกระทั่งนะครับพ่อแม่ที่ส่งบุตรหลานมาเรียนศาสนาก็อยู่ในความประเสริฐของหะดีษบทนี้ด้วยนะครับคอยรุกุมมันตะอัลละมันกุรอานวะอัลละมะฮูคนที่ดีที่สุดคนที่ประเสริฐที่สุดก็คือคนที่เรียนอัลกุรอานและก็สอนอัลกุรอานก็ขอเรียกร้องเชิญชวนพี่น้องนะครับให้มามีส่วนร่วมนะครับขอให้เราท่านทั้งหลายให้ความสนใจในเรื่องนี้เพราะว่าผลบุญของมันนั้นมากนะครับและถ้าหากว่าเราไม่มีความสามารถที่จะให้ความช่วยเหลือให้การสนับสนุนได้เราก็สามารถที่จะบอกต่อนะครับดังนั้นผู้ใดที่เชิญชวนคนทำความดีนะครับเขาก็จะได้ผลบุญเท่ากับคนทำความดีดังนั้นก็ขอให้พี่น้องนะครับให้การสนับสนุนให้การช่วยเหลือกับทางโรงเรียนนูรุลฮูดานะครับมัสยิดนูรุลฮูดา อยู่ในหมู่บ้านหนองแบนนะครับหรือหมู่บ้านปิงหลวงนะครับอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่นะครับเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับในการในเรื่องของการเตาฟีกความสำเร็จนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นที่จะให้ความสำเร็จกับเราขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงดลจิตดลใจพี่น้องมุสลิมให้การช่วยเหลือให้การสนับสนุนตรงนี้ขอให้เรานั้นได้รับความสำเร็จนะครับเพื่อผลบุญที่เราหวังต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอให้เราท่านทั้งหลายนั้นเป็นบุคคลที่มีความอิคลาสมีความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขออัลลอฮฺทรงรับการงานของพวกเราก็ขอกล่าวคำว่าอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอาซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลิมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์